เรื่องธรรมชาติของร่างกายนะครับช่วงไหนเรากินเยอะกินจุไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับอวบหน่อยนะครับนิดๆพุงเป็นชั้นๆเวลานั่งนะครับเรื่องนี้ถือว่าปกติมากๆเลยทุกคนเป็นกันแน่นอนผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราดื่มน้ำแล้วพุงป่องเอ๊ะฉันอ้วนขึ้นหรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องสี่เรื่องธรรมชาติของร่างกายนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือรูปร่างของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวันครับเพื่อนๆอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งธรรมชาติมากๆเลยนะครับของร่างกายนะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทชีวิตของเรานะครับแล้วก็กิจกรรมที่เราทำนะถ้าเราฟิตมากๆในช่วงนั้นคุมอาหารอย่างดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับรูปร่างเราก็จะออกมาดีนั่นเองฟิตเลยแหละแต่ถ้าช่วงไหนเรากินเยอะกินจุไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับรูปร่างเราก็จะออกมาแบบ อวบๆหน่อยนะครับนิดๆหน่อยจะม่ำจะม่ำนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสกังวลนะให้เพื่อนๆนะค่อยๆทำนะครับค่อยๆปรับเปลี่ยนรูปร่างของเรานะครับไม่ต้องซีเรียสกับมันนะครับ เรื่องที่สองครับเพื่อนๆเรื่องของพุงเป็นชั้นๆเวลานั่งนะครับเรื่องนี้ถือว่าปกติมากๆเลยทุกคนเป็นกันแน่นอนผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าท้องของเราอ่ะมันมีไขมันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็ต้องพับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองจินตนาการผ้าผืนหนึ่งนะครับถ้าผ้าผืนหนึ่งเราไม่ได้ยืดออกแล้วเราแบบ เอามาพับพับพับใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นๆนะครับแต่ถ้าเรายืดผ้าออกมันก็จะตึงนั่นเองมันก็เหมือนกับหน้าท้องของเราครับถ้าเราไปนั่งเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นๆแต่ถ้าเรายืนนะมันก็จะตึงของมันเองครับเพื่อนๆนอกจากว่าเพื่อนๆจะมีไขมันเยอะหรือว่าอ้วนนั่นเองนะครับมันก็จะไม่ตึงนะและเพื่อนๆควรจะพิจารณาไปออกกำลังกายและคุมอาหารนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะเรื่องที่สามนะครับเวลาเราดื่มน้ำแล้วพุงป่องเอ๊ะฉันอ้วนขึ้นหรือเปล่าข้อนี้ผมเถียงเลยนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆเวลาเราดื่มน้ำลงไปอ่ะยังไงท้องเรามันก็ต้องป่องนะครับพุงมันก็ต้องป่องนะเพื่อนๆจินตนาการลูกโป่งนะครับลูกโป่งเนี่ยมันตอนแรกมันก็ไม่ป่องไม่อะไรใช่ไหมครับพอเราเติมลมเข้าไปอ่ะมันก็จะพองออกพองออกนะครับเพื่อนๆเหมือนกันเลยกับพุงของเราครับเมื่อเราดื่มน้ำเข้าไปนะครับกระเพาะเราก็ขยายครับเพื่อนๆเมื่อเราไปเข้าห้องน้ำไปปลดทุกข์ไปนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะแฟบเหมือนเดิมครับเพื่อนๆหรือว่าผ่านไปเรื่อยๆเวลาผ่านไปเราเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะแฟบเองครับเพื่อนๆถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องกังวลนะ แล้วเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องที่สี่นะครับกินข้าวแล้วพุงป่องโอ้โหเรื่องนี้โคตรจะธรรมชาติเหมือนกันครับเพื่อนๆหลักการเดียวกันกับข้อเมื่อกี้เลยก็คือเมื่อเรากินอะไรก็ตามเข้าไปนะครับกระเพาะมันก็ต้องขยายนะครับเพื่อนๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลยของมนุษย์เรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเวลาผ่านไป สามถึงสี่ หรือ ห้า ชั่วโมงนะครับกระเพาะเรามันทำการย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะกลับมาแฟบหรือว่ากลับมาอยู่ในรูปร่างที่มันควรจะเป็นเหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่แฟบเหมือนตอนตื่นนอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่คือมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ป่องแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ ขอให้กินอย่างมีความสุข แล้วก็ฉลาดในการเลือกกินด้วยนะครับ ถ้าอยากจะหุ่นฟิตหุ่น firm รูปร่างดีก็เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เน้นคุณภาพนะ ไม่เน้นปริมาณนะครับ เราเน้นคุณภาพนะครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่ดูจนจบนะ หวังว่าคลิปแบบนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
There's a reason why we lose.